ไม่ว่าจะทำงานในออฟฟิศหรือว่าในโรงงาน อุบัติเหตุนี่เกิดขึ้นได้ทุกที่เลยนะครับ แต่ถ้ามีคนมาบอกว่าอุบัติเหตุส่วนใหญ่มันป้องกันได้ล่ะ จะเชื่อกันไหมครับ ในการเจาะลึกครั้งนี้ เราจะมาลองสร้างพิมพ์เขียวเพื่อความปลอดภัยในที่ทำงานไปพร้อม ๆ กันเลยครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ความเชื่อที่ต้องบอกว่าอันตรายที่สุดอย่างหนึ่งในที่ทำงานเลย รู้ไหมครับว่าคืออะไร ก็คือการคิดว่าอุบัติเหตุมันเป็นเรื่องของโชคชะตานี่แหละครับ วันนี้เราจะมาทลายความเชื่อนี้กันก่อนเลย ใช่ครับคำถามก็คืออุบัติเหตุในที่ทำงานเนี่ย มันเป็นแค่เรื่องของโชคร้ายจริง ๆ เหรอ หลายคนอาจจะพยักหน้าเลยนะว่าใช่สิ แต่เชื่อไหมครับว่าถ้าเรามองลึกลงไปในข้อมูลจริง ๆ เนี่ย เราจะเจอความจริงที่มันโอ้โห แตกต่างออกไปแบบคนละเรื่องเลยล่ะครับ และนี่แหละครับ คือความจริงที่วิทยาศาสตร์และข้อมูลบอกเราอย่างชัดเจนเลยนะ อุบัติเหตุมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ มันมีสาเหตุมีรูปแบบที่เราคาดเดาได้ และที่สำคัญที่สุดเลย คือเราป้องกันมันได้ครับ โอเค ก่อนจะไปกันต่อเนี่ย เรามาทำความเข้าใจคำว่าอุบัติเหตุให้ตรงกันก่อนดีกว่านะครับ มันก็คือเหตุการณ์ที่เราไม่ได้คาดคิด แล้วมันก็สร้างความเสียหายขึ้นมา ไม่ใช่แค่กับเครื่องจักรหรือของต่างๆนะครับ แต่รวมถึงตัวคนด้วย และที่น่ากลัวคือผลกระทบของมันเนี่ยมักจะลามไปไกลกว่าที่เราเห็นตอนแรก ๆ เสมอเลย และผลกระทบที่ว่าเนี่ยมันรุนแรงมากๆเลยนะครับ ลองคิดดูสิครับ ตั้งแต่ของพังไปจนถึงคนเจ็บพิการหรือร้ายแรงที่สุดคือเสียชีวิตเลย นี่ยังไม่นับเรื่องคดีความที่ตามมานะ เวลาที่เสียไป งานที่ต้องหยุดชะงัก และไหนจะขวัญกำลังใจของทีมกับชื่อเสียงของบริษัทอีก โอ้โห ประเมินค่าไม่ได้จริง ๆ ครับ พอเรารู้แล้วว่าผลกระทบมันหนักหนาขนาดนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วไอ้ต้นตอจริง ๆ ของมันคืออะไรกันแน่ เราอาจจะชอบโทษว่าเครื่องจักรมันเก่า หรือสภาพแวดล้อมไม่ดี แต่ถ้าผมบอกว่าต้นเหตุที่ใหญ่ที่สุด มันอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิดล่ะครับ เพื่อจะหาคำตอบเรื่องนี้นะครับ เราต้องย้อนเวลากลับไปเกือบ100 ปีเลยทีเดียว ไปดูงานวิจัยของคนคนหนึ่งที่ชื่อว่า H.W. Heinrich ครับ เขาเป็นผู้บุกเบิกด้านความปลอดภัยในยุคอุตสาหกรรมเลยนะ คือเขาไปวิเคราะห์อุบัติเหตุเป็นพันๆเคสเลยครับ เพื่อหาคำตอบแค่คำเดียวเลย ว่าทำไมอุบัติเหตุมันถึงเกิดขึ้น แล้วเขาก็สรุปออกมาได้ครับว่า สาเหตุหลักๆ ของอุบัติเหตุเนี่ยมันมีอยู่ 3 กลุ่มใหญ่ ๆ คือ 1. ปัจจัยจากคนเรานี่แหละ 2. คือเครื่องจักรมันพังหรือมีปัญหา และ 3 คือภัยธรรมชาติ แต่คำถามคือ สัดส่วนของแต่ละอย่างมันเป็นยังไงกันละ และนี่คือตัวเลขครับ ที่จะเปลี่ยนมุมมองเรื่องนี้ไปเลย 88%ครับ ใช่ครับฟังไม่ผิด 88%แปลว่าอุบัติเหตุเกือบ 9 ใน 10 ครั้งเนี่ย ต้นตอมาจากปัจจัยที่เกี่ยวกับคนล้วนๆเลย ไม่ใช่เครื่องจักร ไม่ใช่โชคชะตาอย่างที่เราเคยคิดกัน พอมาดูเทียบกันแบบนี้ยิ่งชัดเลยเห็นไหมครับ ปัจจัยจากคนปาเข้าไป 88% ในขณะที่เครื่องจักรมีปัญหาเนี่ยแค่ 10%เอง ส่วนภัยธรรมชาติแทบไม่ต้องพูดถึงเลย แค่ 2%เท่านั้น ข้อมูลนี้มันสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะมันชี้เป้าให้เราเห็นเลยว่า ถ้าอยากจะป้องกันอุบัติเหตุให้ได้ผลจริงๆเนี่ย ต้องเริ่มต้นที่คนครับ เอาละพอรู้สาเหตุแล้วว่าส่วนใหญ่มันมาจากคน แล้วเราจะป้องกันมันยังไงล่ะ นี่แหละครับ ที่เราจะมาดูพิมพ์เขียวที่เป็นระบบมากๆสำหรับเรื่องนี้กัน นั่นก็คือหลักการที่เรียกว่า 3E ครับ หัวใจของการป้องกันอุบัติเหตุเลยนะครับ ก็คือหลักการ 3E นี่แหละ มันเป็นเหมือนกรอบการทำงานที่แข็งแรงมาก ประกอบไปด้วย 3 เสาหลักคือ Engineering หรือวิศวกรรม Education คือการให้ความรู้ และ Enforcement คือการบังคับใช้กฎ ซึ่ง 3 อย่างนี้ต้องทำไปพร้อมๆกันนะครับ ขาดอันไหนไปไม่ได้เลย เรามาเจาะลึกกันทีละตัวดีกว่า E แรกนะครับ Engineering อันนี้คือการออกแบบความปลอดภัยเข้าไปในระบบตั้งแต่แรกเลย เช่น ออกแบบเครื่องจักรให้มันมีที่ป้องกันอันตรายติดตั้งมาเลย E ที่ 2 Education ก็คือการสอน การ train ให้ทุกคนรู้ว่าอะไรอันตราย และจะทำงานยังไงให้ปลอดภัย ส่วน E สุดท้าย enforcement ก็คือการตั้งกฎกติกาที่ชัดเจน แล้วก็ต้องบังคับใช้กันจริง ๆ จังๆ ด้วย เพื่อให้ทุกคนทำตามมาตรฐานเดียวกันครับ ทีนี้นอกจากเราจะมีระบบ 3E ที่ดีแล้วเนี่ย มันยังมีอีกอย่างหนึ่งครับ ที่เปรียบเสมือนเกราะป้องกันด่านสุดท้ายสำหรับคนทำงานทุกคนเลย และนี่ก็คืออุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลครับ หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ PPE ย่อมาจาก Personal Protective Equipment นั่นเอง คือต้องบอกว่าต่อให้ระบบเราดีแค่ไหนก็ตามเนี่ย PPE มันก็คือเกราะส่วนตัวด่านสุดท้ายที่จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาจริง ๆ ตัวอย่างที่เห็นกันบ่อยๆ เลยนะครับ ก็พวกอุปกรณ์ป้องกันหัวกับใบหน้านี่แหละ อย่างหมวก safety ก็เอาไว้กันของหล่นใส่หัว กันกระแทก ส่วนแว่นตานิรภัย หรือกระบังหน้า ก็ช่วยป้องกันดวงตาของเราจากอะไรก็ตามที่อาจจะกระเด็นเข้ามาครับ ไล่ลงมาที่ส่วนล่างของร่างกายกันบ้าง ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะ อย่างรองเท้า safety หรือรองเท้าหัวเหล็ก ก็ช่วยป้องกันเท้าเราจากการกระแทก หรือไปเหยียบของมีคมเข้า และที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่ทำงานบนที่สูง สายรัดนิรภัยครับ อันนี้คืออุปกรณ์ช่วยชีวิตเลยนะ ขาดไม่ได้เด็ดขาดเลย มาถึงตรงเนี้ยเรามีทั้งระบบ 3E ที่ดี เรามีทั้งอุปกรณ์ PPE แล้ว แต่เป้าหมายที่แท้จริงและสูงสุดเนี่ย มันคือการสร้างอะไรที่มันยิ่งใหญ่และยั่งยืนกว่านั้นครับ และนี่แหละครับคือจุดที่เชื่อมทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกัน ยังจำตัวเลข 88%ได้ใช่ไหมครับ การที่เราจะลดตัวเลขนี้ลงได้เนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับกฎหรืออุปกรณ์อย่างเดียวนะครับ แต่มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทุกคนในที่ทำงานมีจิตสำนึกด้านความปลอดภัยเหมือนกัน จนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของ DNA ในการทำงานไปเลย เพราะฉะนั้นแล้วสุดท้ายจริงๆ เนี่ยความปลอดภัยที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่ที่อุปกรณ์ดีๆ แพงๆ หรอกครับ แต่มันฝังอยู่ในวัฒนธรรมขององค์กรต่างหาก ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้กลับไปคิดกันดูนะครับว่า ในที่ทำงานของเราเนี่ยเรื่องของความปลอดภัย แท้จริงแล้ว มันเป็นความรับผิดชอบของใครกันแน่ แล้วมันควรจะเริ่มต้นที่ใครหรือที่จุดไหนครับ